ที่ดินนะคะเป็นทรัพยากรที่จำกัดอะแล้วก็มันสามารถต่อยอดไปได้หลายอย่าง ส่วนการลงทุนก็ต้องมาลงทุนกับความรู้ ซึ่งซึ่งเรามองเรื่องอสังหาเนี่ยที่ดินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด มาเรียนได้ค่ะ มาเรียนแล้วก็เข้าใจอะไรมาก เหมือนเหมือนไม่ต้องจ่ายเลย เพราะว่าความรู้อาจารย์ปล่อยหมดเลยไม่กักสุดยอดมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปิ๊กนะคะอ่าเป็น trader นะคะ มีบ้านให้เช่านะคะ แล้วก็ มีทีมวิศวกรนะคะที่ทำงานก่อสร้างนะคะ พวกไทยวัสดุโรบินสันนะคะ global คอนโดอื่นๆนะคะตอน สามารถสร้างนะคะ หรือว่าต่อเติม renovate ได้ค่ะ ก็ที่ดินนะคะเป็นทรัพยากรที่จำกัดอะแล้วก็มันสามารถต่อยอดไปได้หลายอย่างค่ะ แยกเป็นสองอย่างเนาะการลงทุนกับอย่างเรื่องที่ดินนะคือเรื่องที่ดินเนี่ยมันตอบโจทย์หลายอย่างมาก เพราะว่าที่ดินเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่คุณสามารถต่อยอดได้หลายๆอย่าง เหมือนกับว่าถ้าคุณจะมีความรู้เราอาจจะต้องมาปูมาปูตั้งแต่พื้นฐาน เหมือนถ้าบ้านก็คือรากฐานก็คืออิฐก็คือการตอกเข็มคือหลายๆอย่าง ส่วนการลงทุนก็ต้องมาลงทุนกับความรู้ ซึ่งซึ่งเรามองเรื่องอสังหาเนี่ยที่ดินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด พื้นฐานด้านที่ดิน ไม่ถือว่าถือว่าไม่มีนะคะ เพราะว่าค่อนข้างน้อย มาเรียนได้ค่ะ มาเรียนแล้วก็เข้าใจอะไรมากมาก เพราะว่าที่นี่ ค่าเรียนไม่ไม่เหมือนจ่ายเหมือนเหมือนไม่ต้องจ่ายเลย เพราะว่าความรู้อาจารย์ปล่อยหมดเลยไม่กัก อาจารย์อาจารย์ไนซ์มากค่ะ อาจารย์กันเองแล้วก็ให้ให้แง่คิดมุมมอง ถ้าเกิดมาเรียนคุณก็ จะได้กำไรทั้งกำไรชีวิต เพราะว่าความรู้บางอย่างไม่ไม่มีใน ในทั่วไปและหาไม่ได้ จะไม่เสียเปรียบในในชีวิตหลายๆอย่าง และก็ จะได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดว่าจะได้ คุ้มค่ามากค่ะ คือแต่ก่อนตัดสินใจว่ายังสอบถามหลายคอร์สแต่ยังไม่เรียน แล้วก็ติดตามมาสักระยะ ก็ ตอนนี้รู้สึกว่า คอร์สน่าสนใจ แล้วก็คุ้มคุ้มแล้วก็รู้สึกคุ้มจริงๆ ลองตัดสินใจดูค่ะ ก็ขึ้นกับบุคคลเนาะว่ามองยังไง แต่ว่า ถ้าถ้าเรียนคุณก็คุ้มแน่นอน เพราะว่าความรู้มันมันมีราคา แล้วก็ประเมินไม่ได้ สุดยอดมากค่ะ